ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนนะครับ มื้อนี้ก็ มีโอกาสพาพี่พาน้อง มาชมเส้นทางนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขยี่สิบสาม นะครับหมายเลขยี่สิบสาม ช่วง อำเภอเสลภูมินะครับอำเภอเสลภูมิไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ ถนนหมายเลข ยี่สิบสามนะครับช่วงเสลภูมิไปจังหวัดร้อยเอ็ดก็สิเป็นถนนสี่เลนนะครับณปัจจุบันนี่เป็นถนนสี่เลนแล้วทั้งหมดนะครับฮอดยโสธรนะครับ ฮอดยโสธรฮอด สารคาม นะครับหมายเลขยี่สิบสามเนี่ย ว่าสิฮอดท่าพระพี่ท่าพระขอนแก่นพี่น้องหมายเลขยี่สิบสาม นะครับ เป็นถนนสี่เลนทั้งหมดนะครับ ซึ่ง สะดวกสบายนะครับสะดวกสบาย เป็นสี่เลนมาแต่โดนแล้วนะครับหลายปีแล้ว สี่ห้าปีแล้ว เป็นบางช่วงนะครับบางช่วงเป็นสิบกว่าปีแล้วนะครับเนี่ย เป็นถนนสี่เลน นะซึ่งปัจจุบันเนี่ย สร้างเสร็จสิ้นเบิดแล้วนะครับ การเดินทางสะดวกสบาย เนาะ ไปไสมาไสก็สำบาย รถก็แล่นตาม กฎหมายเขากำหนดนะครับกฎหมายเขากำหนดอย่าแล่นเกินไปนะครับ อย่าแล่นจนเกินไป แล่นกันธรรมดานะครับ ส่วนสภาพ วิวทิวทัศน์สองข้างทางก็ สวยงามพี่น้อง มี ธงไฮธงหน้าเนาะธงไฮธงหน้าบางหม่องก็แห้งแน่บางหม่องก็เขียวแน่ก็ตามสภาพเนาะหม่องใดอยู่ใกล้แม่น้ำอยู่ใกล้หนองน้ำมีคลองน้ำเขาเจ้าก็เฮ็ดหน้าปงหน้าปังไปหม่องใดบ่มีเขาเจ้าก็บ่เฮ็ด เนาะ ส่วนระยะทางจาก อำเภอเสลภูมิไปจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ครับประมาณ สี่สิบห้ากิโลพี่น้องใช้เวลาเดินทาง บ่ถึงชั่วโมงนะครับบ่ถึงชั่วโมง นะครับสมัยก่อนไฟแดงบ่มีนี่ ไฟแดงบ่หลายคือซุมื้อนี่แล่นคราวเดียวพี่น้อง เป็นถนนสองเลน รถแล่นสวนทางกันนี่ไฟแดงบ่มีนี่ ใช้เวลาคราวเดียว นะ แต่ก่อนผมแล่นรถจากขอนแก่น ไป เสลภูมิผมใช้เวลาแค่สองชั่วโมงนะครับสอง สองชั่วโมง เคยใช้เวลาเกินนี้นะครับ ไฟแดงบ่หลายแต่ก่อนพี่น้อง โกสุมก็บ่มีไฟแดงแต่ก่อน ท่าพระท่าพระก็บ่มี ท่าเมืองกลางคืนก็ไฟแดงบ่มี นะเป็นไฟกระพริบ เข้าสารคามก็มี แล่น วงเวียน นะครับมีไฟแดงเดียวหน่อยๆยาวต่อเข้า ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดก็ใส่ทางเลี่ยง ทางเลี่ยงนี่แทบบ่ต้องเว้าถึงนะครับไฟแดงนี่แทบบ่มีเลย แต่ก่อน เนาะไปเสลภูมินี่ก็ใช้เวลาคราวเดียว สองร้อยกิโลนี่ใช้ เวลาแค่ประมาณสอง สองชั่วโมงนะครับ สมัยก่อนซุมื้อนี้ไฟแดงมันหลายนะครับต้องทำใจนิดนึงเนี่ย เสียเวลาบ่น้อยเด้พี่น้องเนี่ย ส่วนไฟแดงสี สีเขียวครบ สามทางทางที่สี่สิแม่นเฮาเนี่ยอย่างน้อยเสียเวลาอยู่ประมาณจักไฟแดงละ สองนาทีโดยเฉลี่ย สองนาที เนาะถ้าถ้าบ่ติดนะถ้าเป็นไฟแดงธรรมดาที่เฮาติดปุ๊บแล้วก็ พอไฟเขียวปุ๊บก็ผ่านเลยเนี่ยเฉลี่ยแล้วไฟแดงละสองนาทีถ้าสิบไฟแดงก็เท่าใดล่ะ ยี่สิบนาที ถ้าหลายกว่าสิบไฟแดงล่ะ นะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางเนี่ย เฮาต้องเผื่อนะครับมันสิถนนดีปานใดก็ตามสร้างถ้าไฟแดงหลาย การเดินทางมันก็ช้า นะครับ มันก็ช้าคือเก่าชุมชนหลายการเดินทางมันก็ช้าหม้องใดมีชุมชนหม้องใดมีตัดทางแยกทางหยังนี่ มันก็สิ มีไฟแดง เพราะฉะนั้นเขาถึงสร้าง สร้างทางยกระดับ เนาะ สร้างทางยกระดับสร้างมอเตอร์เวย์ ที่ให้มันอยู่สูงขึ้นไป บ่ได้มาเกี่ยวกับ ชุมชนข้างล่างบ่ได้เกี่ยวกับถนนตัดกันข้างล่างนะครับ สามารถที่สิแล่นแล่นได้ตลอด นะครับ ถ้าลงมาระดับพื้นล่างก็ มี รั้วตะข่ายอ้อมไว้บ่ให้รถทางนอกบ่ให้สัตว์เลี้ยงบ่ให้หยังเข้าไปใกล้ เนาะเข้าไปในบริเวณนั้นได้ รถมีหน้าที่แล่นแล่นอย่างเดียว อันนั้นคือ ทำเวลาได้นะครับบ่เสียเวลา นะครับแต่อันนี้บ้านเฮาเนี่ยมันมันบ่มีทางยกระดับ มันบ่มีมอเตอร์เวย์ แต่มันเป็นทางที่ดี มากๆเลยนะครับ แต่ก็เสียเวลาเพราะว่า มันมีไฟแดงหลายมันผ่านชุมชน นะครับเพื่อความปลอดภัยของ เพื่อนร่วมทางเราโซ่แล้วปลอดภัยของสุทุกคนนะครับ เขาถึงมีไฟแดงไว้ เนาะ ไฟแดงบางหม่องซุมื้อนี่ ผมผมสังเกตเบิ่งเนาะ สิบ่มีผู้ควบคุมเลย ผมว่าเขาใช้ เอ ไอ นะเป็นคน เป็นตัวควบคุม ฝั่งใดบ่มีรถเขาสีแดงไว้ตลอด ฝั่งใดมีรถมาจอดปุ๊บ มันสิเขียวให้ทันที นะครับ มันสิเขียวให้ทันทีถึงสิเขียวไปไม่ไหม้ไปไว้นี่ก็สร้างแดงขึ้นมาแล้วก็ตาม เพราะแต่ฝั่งอื่นที่ ที่แล่นไปแล้วปุ๊บเนี่ย แทนที่สิวนหมุนหมุนหมุนมาบ่มีหมุนนะครับบ่มีหมุนซุมื้อนี่ ขอให้มีรถมาจอดรอ มันสิเขียวขึ้นให้ทันทีถ้ารถทางอื่น บ่มาจอดก่อนนะครับถ้าเราไปจอดเป็นคันแรกมันสิเขียวให้เราทันทีเลย เนาะผมสังเกตเบิ่งผมสังเกตซุมื้อนะครับ การเดินทางผมผมสังเกตซุมื้อ อืมแบบนี้มันก็ดีผมว่าเขาน่าเขาก็ให้ใช้ เอ ไอ ล่ะเป็นตัว เป็นตัวควบคุม การจราจร เนาะมันดีกว่าคนไปนั่งคุมเดะ คนนั่งคุมนั่งไปนั่งมาห่าลางเที่ยก็ลืมคาวเลยพี่น้อง ขี้คร้านเดะ ช่วงมีงานสำคัญช่วงมีการเดินทางสำคัญคนไปนั่งคุมซั้น ซุมื้อไฟแดงผมสังเกตเบิ่งน่าสิใช้ เอ ไอ นะครับ มีกล้องอยู่ข้างบนสูงๆเทิงเสา เป็นตัว เป็นตัวจับภาพแล้วก็ ช่วย ควบคุมการจราจร เนาะ สำหรับบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับบ่ายๆมื้อนี้ก็ คือฝนสิตกพี่น้องเนาะ จากเสลภูมิมาธวัชบุรี เนาะธวัชบุรีก็สิไปร้อยเอ็ดเข้าร้อยเอ็ด เนี่ยคือฝนสิตกเนี่ย ก็บ่รู้ว่าสิตกบ่ตกนะครับ มันคือ ก็น่าสิผ่านไปพู้นล่ะจั่งสิตกแล้วเบิ่งอย่าสิตกเถาะนะครับ เอา มาชมเส้นทางนำกันพี่น้อง รู้สึกว่าสุดยอดเลยล่ะนะครับเส้นทาง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขยี่สิบสาม ครับก็ กำลังสิเข้าช่วงธวัชบุรีแล้วนะครับเนาะ ก็ถนนก็ยังดีคือเก่าบรรยากาศก็ยังสวยงาม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ